สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีปิดทองหลวงพ่อใหญ่ งานประจำปีวัดหลวงประชาบูรณะนะครับผม เมื่อวันที่ 28 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2568 ถึงวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุชมร่วมกันนะครับร่วมบุญร่วมกุศลงานปิดทองงานประจำปีวัดหลวง ประชาบูรณะนะครับผมชมร่วมกันครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วัดหลวงประชาบูรณะตั้งอยู่ที่ ตำบลท่าพระยาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับผม
ครับส่วนซุ้มนี้ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่เปิดงานประจำปี วัดหลวงนะครับผม มาด้านนี้ก็เป็น ประชาสัมพันธ์นะครับผม ยินดีต้อนรับประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น กองอำนวยการดอกไม้ธูปเทียน เพื่อสักการะบูชา ครับที่ ภายในวิหารในโบสถ์ นะครับผม ของแก้บนประมาณนี้ วันนี้เปิดงานวันแรกก็จะมี เจ้าหน้าที่ คอยให้บริการอยู่ด้านนี้ครับ วันนี้วันแรกครับ ส่วนมาด้านนี้ก็ น้ำมันตะเกียงนะครับผม น้ำมันตะเกียง บูชาขอพรกราบไหว้ภายในก็เป็นวิหารนะครับ โบสถ์แก้บนละครประมาณนี้ครับ อยู่ทางนี้ครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมทำบุญบุรพาจารย์ไปด้วยนะครับผม สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อด้วยนะครับที่ได้ ทำกิจกรรมงานบุรพาจารย์หรือรำลึกถึง อดีตเจ้าวาดที่ผ่านมานะครับชมร่วมกันครับ
ครับขณะนี้ เจ้าวาดหลวงพ่อก็ได้จุดธูปเทียนบูชา หรือสักการะบอกกล่าว บุรพาจารย์นะครับผม พระครูปฐม ชยาภรณ์หลวงพ่อสมชายนะครับผมเจ้าอาวาสวัด สาธุสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ หลวงพ่อมากระซิบบอกเบาๆว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา วัดหลวงประชาบูรณะ แห่งนี้นะครับผม ยินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่าน ท่านเดินทางผ่านไปมาเพื่อทำบุญปิดทอง หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดท่านก็จะได้รับวัตถุมงคล ติดไม้ติดมือเป็นของกำนันเพื่อฝากลูกหลานเป็นของพุทธคุณธรรมคุณ จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม อย่าลืมมาทำบุญร่วมกันกับวัดหลวงประชาบูรณะนะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับ เพื่อสอบถามวัดหลวงประชาบูรณะครั้งต่อไปจะเป็นงานกิจกรรมอะไรนั้นไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พิธีการเปิดงานประจำปีปิดทองครั้งนี้ ก็ได้ทำพิธีห่มผ้าเจดีย์ด้วยนะครับผม เจดีย์นี้ได้สอบถามว่าสร้างขึ้นเมื่อสมัยยุคธราราวดีนะครับผมครับพิธีการห่มผ้าเจดีย์ก็มีบวงสรวงนะครับ ฝ่ายพระนุเถรานุเถระ ก็ได้ ทำพิธีบวงสรวง พิธีการห่มผ้าเจดีย์ครั้งนี้ด้วยครับ ชมร่วมกันครับ ครับป้ายบ่งบอกแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าอ่านไม่ทันหรือรีเพย์มาอ่านใหม่ก็ได้นะครับผม ครับขณะนี้ฝ่าย พระนุเถรานุเถระที่จัดกิจกรรมเพื่อบวงสรวง ได้นำผ้ามาเพื่อจะไปห่มเจดีย์นะครับผม เตรียมพร้อม ผ้าทั้งหมดนั้นไม่แน่ใจ ลืมสอบถามว่ากี่ตารางเมตรนะครับ แต่คิดแล้วประมาณ 4-50 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับขณะนี้ฝ่าย พระสงฆ์ก็ได้นำผ้า เพื่อขยายจะไปห่มรอบเจดีย์แล้วนะครับชมร่วมกันครับ
ตอนนี้มีกิจกรรมการห่มผ้าเจดีย์นะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม ขณะนี้ก็จะได้ห่มผ้ารอบเจดีย์นะครับ ชมร่วมกันนะครับผม
ครับขณะนี้ฝ่ายหลวงพ่อหรือพระที่ได้รับกิจนิมนต์มาร่วมหรือพระ นุเถรานุเถระก็ได้ จัดระเบียบผ้า ดึงผ้าเพื่อห่ม เจดีย์รอบเจดีย์นะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกปีของงานประจำปี หรืองานปิดทองนะครับผม ชมร่วมกันครับ
สุดแล้วแต่ขึ้นไปคงจะพอดีครับ พอดีครับพอดี ถ้าขึ้นไปข้างบนคงพอดีครับ ร้อนดีนะครับ
อยากให้ได้ เดาเก้าจะได้พอดี ก็ยกขึ้น
ครับขณะนี้ก็เป็นพิธีห่มผ้านะครับ ปีนี้สีแดง
กล้วยขึ้นมาอีกหน่อยกล้วย เอาให้พ้นยอด ยอ ยอ
หลวงพ่อครับแต่พิธีการห่มผ้าจะทำทุกปีนะฮะ
ครับ
ทำทุกปีของ
ทำถวายเป็นพุทธบูชาถวายเจดีย์
เจดีย์นี้ชื่อว่าเจดีย์อะไรพอจะมีข้อมูลไหม
ไม่มีข้อมูล ไม่ทันแต่เห็นมาแล้วสมัยนั้นก็เกิดขึ้นมาก็อยู่อย่างนี้
เป็นยุค
น่าจะเป็นเจดีย์ยุค
สมัย
น่าจะเป็นกรุงศรี
กับธาราวดีประมาณนั้นเนาะ
น่าจะ
ก็รวมอายุแล้ว ประมาณ
ให้ดูตามประวัติน่าจะ
ครับ
ที่แผ่น
ที่ผ่านนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูในแผ่นนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คือแผ่นจารึกศิลานี้ หลวงพ่อประชาบูรณะนะครับผม อยู่ในตำบล ท่าพญา อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ตามประวัติ กล่าวว่าเป็นวัดร้างมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้จะถ่ายรูปไว้แล้วก็ ให้อ่านตามถ้าอ่านไม่ทันรีเพย์กลับไปอ่านได้นะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับวันนี้มีการห่มผ้า รอบเจดีย์ครับ ที่รับรองไว้ก็คือสำนักศิลปากร 2 สุพรรณบุรีนะครับผม
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วัดหลวงประชาบูรณะ ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 19/1 หมู่ 1 นะครับผม ตำบลท่าพระยาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ อย่าลืมมาร่วมบุญร่วมกุศล กับหลวงพ่อนะครับผม หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับญาติใจบุญสาธุชนทุกท่าน ที่เดินทางผ่านไปมา ยินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับผม พระครูปฐม ชยาภรณ์นะครับหลวงพ่อสมชาย ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม ท้ายสุดท้ายขอลำลาไปก่อนสวัสดีครับ